สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดแขวงเภานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูที่หาดกันเด็กๆมารออยู่ที่หาดนะครับ ตอนนี้ พอดีพ่อแวะไปชาร์จแบตเตอรี่รถมาก่อนนะครับ นี่เขามีขายของกันเต็มเลย เราลงไปที่หาดกันเลยไปเล่นกันอยู่ตรงไหนเนาะไปดูสิ เดินเลาะหาดไปเลยไปซิอยู่ไหนกันแล้ว อ๋อ อยู่ตรงนู้นครับ อยู่ตรงนู้นไกลๆนะครับ ไปเลยไปเลย นี่ บรรยากาศริมทะเลครับ เดี๋ยวมาไม่ถึงใต้ครับ ถ้าเกิดไม่ได้มาทะเล แวะสักหน่อยหอยดูหอยดูหอยดูหอยเล่นกันอยู่ตรงนั้นนี่เอง เอาแม่หาย แม่หายไปไหน ทุกคน แม่หายตัว เหลือแต่เด็ก <laughs> สนุกไหม ถึงทะเลแล้วเนาะ <laughs> เรามาถึงทะเลแล้วครับทุกคน นี่
อ๋อนี่
อะไรเนี่ย
I love you.
I love you you love me <laughs> ว่าไงคะ
ไม่คือคือที่เนี่ยแม่จะบอกว่ามันเหมือนมันไม่ค่อยมีร้านอาหารอ่ะ
ใช่
มันจะมีแบบรีสอร์ทแล้วก็นั่งกินกันข้างหลัง
รีสอร์ทเยอะมากใช่ รีสอร์ทเยอะ
อ่านั่งกินกันข้างหลังมัน
เข้ามารีสอร์ทเพียบเลย
มันไม่ค่อยมีร้านอาหารติดทะเลอะไรอย่างเงี้ยเว้นแต่ว่าจะซื้อตามร้านค้าอย่างเงี้ยแล้วก็เอาเสื่อมาปูนั่งกิน
อืม เรา เราจะเอายังไง เดี๋ยวต้องดูอีกทีครับ ว่าเราจะเอายังไง เรากินที่ไหนดีนะ ตอนนี้ให้เด็กเล่นกันให้เต็มที่ก่อนเลย
เสื่อ
ดู ดูครับ ลุงลากอวนกลางน้ำเลยครับ <laughs> วิถีชาวบ้านครับ หากันแบบนี้เอากันง่ายๆ
ไม่ต้อง ต้องแข็งแรงมากนะ
ใช่ เพราะมันหนัก มันหนักมาก
เพราะมันหนักแล้วยิ่งมันอยู่ในน้ำมันต้าน
ใช่ ดูครับ
แรงต้าน
ลุงแกเล่นลากในน้ำกันอย่างนั้นเลยครับ เอากันจัดจะอย่างนี้เลย นู่นตรงนู้นเป็น
ตรงนี้สวยนะมันเป็นแบบ
สะพานปลาเก่า
มันเป็นอ่าวเลยอะตรงเนี้ย
อ่า ใช่
เป็นโค้งน้ำเนี้ย
โอเค ว้าว สวยสวยใช้ได้เลยครับที่นี่ อะไรคะ น้องพิงค์ทำอะไรคะ นั่นทำอะไรคะ เล่นหอยเหรอ หอย
หาสมบัติ
อ๋อกำลังหาสมบัติอยู่ ได้ยังไงสมบัติอะ ได้ไหมสมบัติไหนดูที่สมบัติคืออะไรหอยเหรอ อ๋อหอย หอย หอยเต็มเลย ว้าว ต้องเขี่ยหาเลยเหรอ อืมเขี่ยหาครับดูท่าเขี่ยหาอ๋ออยู่นี่เจอแล้วครับหอย ว้า <laughs> สนุกกับการเขี่ยหาหอยครับน้องพิงค์ พี่พิมพ์สนุกกับการอะไรเนี่ย ฮะ ทำอะไรคะ อ๋อบวกเลขหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สิบห้าบวกยี่สิบเท่ากับเท่าไหร่ รู้ไหมครับ ยี่สิบ บวกสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้า
โอเคถูกต้องครับ ไปครับเรามาถึงทะเลแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูน้ำทะเลชัดๆกันเลยครับว่าที่นี่ทะเลสะอาดไหมขาวไหมครับทุกคน ดู ว้าว น้ำทะเลขาวอยู่นะ สะอาดอยู่นะครับทุกคน ดูครับ โอ้ สุดยอด สวยสวยสวย ไปแล้วครับเด็กๆสนุกสนานกันใหญ่เล่นริมทะเลก็ยังดีครับดูน้ำมาแล้วเปียกแล้ว <laughs> พิงกี้เปียกแล้ว ว้ายเปียกแล้วเปียกแล้ว โอ้ <laughs> น้ำเข้ารองเท้าเพียบเลย <laughs> โอ้ว้าว ดูครับน้ำทะเลมาแล้วน้ำทะเลมาแล้ว ว้าวนุ่นนุ่นตัวอะไรอยู่กลางน้ำไม่รู้ครับตัวไรนะ
ก็ก้อนหินดำ
ก้อนหินดำโอเค
มันเป็นเงาเงาด้วย
มันเป็นเงาเงาด้วยใช่ไหม <laughs> สนุกใหญ่พิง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 เปียกแล้ว
ไม่ดู
<laughs> เออเหรอ
ไม่อยากบอกแม่ได้ไหม
ฮะ
บอกแม่ได้ไหม
อย่าบอกแม่เดี๋ยวแม่แม่มาแม่ก็เห็นแล้ว <laughs> สนุกสนานครับเด็กดักเล่นน้ำทะเลแต่ต้องรอแม่คำสั่งแม่ก่อนนะครับ
จะเล่นจนไม่ไหวแล้ว
อยากจะเล่นอยากจะเล่นจนไม่ไหวแล้วว้าว เด็กเด็กพิงลงไปแล้วครับเรียบร้อยนั่งไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วอย่าไปลึกนะอย่าไปลึกนะ ห้ามไปลึกนะครับห้ามไปลึกนะครับ โอเค นี่ <laughs> น้องพิงนั่งไปแล้ว <laughs> ขึ้นซัดขึ้นซัด ปึ้งเมว ปึ้งเมว <laughs> ว้าว อุ้ยน้ำมาน้ำมาพัดกระเด็นเลย น้องพิงเปียกแล้วโอ้
เปียกไม่ไหว
เปียกไม่เป็นไรเรามีชุดเปลี่ยนใช่ไหมโอ้ยพอเปียกแล้ว <laughs> พอหนีแล้วนะคลื่นมาเยอะ คลื่นมาเยอะพ่อหนีก่อนละ ไปแล้วครับพี่พิมพ์ไปแล้ว โอ้น้องพิงสนุกใหญ่ น้องพิงสนุกใหญ่ อุ้ยขึ้นมาใหญ่เลยขึ้นมาอันใหญ่แล้วขึ้นมาอันใหญ่ขึ้นมาอันใหญ่แล้ว โอ้ สนุกสนานสนุกสนานชอบกันใหญ่ครับ เด็กๆว้าวดูคลื่นครับ สุดยอด
เปียกผมอ่ะ
เปียกผมเลย โอเคค่ะ
เปียก
ทุกคน
ปูเสฉวน
เราเจอปูเสฉวนด้วยครับนี่เขาเดินอยู่ในน้ำเห็นไหม นี่สุดยอดเลยทะเลยัง
ตัวนี้
ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เลยนี่ก็มีตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็มี
ตัวนี้กำลัง
ใช่ใช่ใช่นี่นี่นี่เขาออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมา พอเมื่อกี้มันกำลังออก
เขาออกมาแล้วนี่นี่เขาคว่ำความตัวแล้วความตัวแล้วนี่ปูเสฉวน ว้าว
โอ้
อุดมสมบูรณ์มากเลยตัวนี้ไปนี่แล้วนี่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  มานี่แล้วครับนี่ สุดยอด อุดมสมบูรณ์มากครับที่นี่นี่ก็ปูเสฉวนเหมือนกัน ปูเสฉวนทั้งนั้นเลยทุกคน นี่ ว้าวนี่ปูเสฉวนทั้งนั้นเลยนี่ที่เป็นหอยเนี่ยปูเสฉวนทั้งนั้นเลย
เฮ้ย
ใช่ไงเขาคือปูเสฉวนครับนี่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 ขึ้นมาแล้วนี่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  นี่ขึ้นมาแล้วนี่
ว่านี่เหมือนกัน
ใช่ที่เป็นหอยทั้งนั้นเลยครับ
เพราะเพราะว่าปูมันชอบไปแอบในหอยเพราะ
ที่เป็นหอยทั้งนั้นเลย ใช่
มันป้องกันป้องป้องกันไว้
ใช่
เผื่อมีตัวทำร้ายไง
นี่ แต่นู่นไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแล้วครับ ไม่ขึ้นแล้วครับคนนั้น <laughs> พิงบอกพิงไม่ได้ไปไกลพิงเล่นอยู่ริมหาริมริมหาด <laughs> นอนนอนคว่ำนอนหงาย <laughs> สนุกเขาแล้วทุกคน สนุกเขาแล้วครับทุกคน <laughs> สนุกเขาแล้วทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปตรงนี้เลยดีกว่านะครับทุกคน
ตอนนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย